เมื่อฉันสิ้นบุญไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วัตถุมงคลของฉันพวกนี้ ก็จะปรากฏขึ้นมาทั่วทั้งแผ่นดิน นี่คือคำพูดของท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับผม ที่ท่านได้ทำนายไว้ก่อน ตอนที่ท่านยังมีชีวิตนะครับ และที่เห็นอยู่ทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือวัตถุมงคลของท่านที่ท่านได้ปลุกเสกเอาไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็ได้ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับผม ตามคำทำนายที่ท่านทำนายเอาไว้ ซึ่งถ้านับเวลาก็จะอยู่ในช่วงระยะเวลานี้พอดีนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปี ส่วนรายละเอียดการปรากฏจะปรากฏขึ้นมายังไง ปรากฏขึ้นมาอย่างไร ปรากฏแบบไหน หรือว่าผมรู้ได้ไงว่าเป็นวัตถุมงคลของท่าน ก็สามารถเข้ามาติดตามรับชมได้ที่ช่องนี้นะครับ ยังมีพระเนื้อโลหะที่เราจะเผยแพร่ต่อไปในอนาคตนะครับ อย่าลืมกดติดตามมาไว้ด้วย ถ้าท่านไม่อยากพลาดโอกาสได้เก็บพระดีๆผ่านการปลุกเสก ไว้บูชาเสริมบุญเสริมวาสนาเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะครับ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เอาไว้ด้วยนะครับผม